สวัสดีครับทุกคนกลับมาแล้วนะฮะกลับมาลงทุนกันต่อในปี 2026 นะฮะปี 2025 เนี่ยก็เรียกได้ว่าทำคลิปค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ส่วนมากจะเน้นไปทางหุ้น Growth นะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นสายหุ้น Growth เนาะแล้วก็ปี 2025 ก็ได้ Recap Portfolio ไปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะเป็นคลิป Recap Portfolio ทั้งปี 2025 ของผมเนาะว่ามีการเติบโตไหมนะครับมีเก็บหุ้นไหนเพิ่มบ้างนะและปีนี้นะฮะปี 2026 นะก็ยังเดินหน้าลงทุนต่อนะตามเป้าหมายที่เราได้วางกันเอาไว้นะครับแล้วก็คลิปนี้นะฮะจะมาพูดถึง 3 หุ้นใหม่นะที่ผมได้เข้าลงทุนนะตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยย่อลงมานะฮะค่อนข้างน่าสนใจนะฮะแล้วก็อยากจะเอามาแชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกๆคนเนาะทุกคนลองฟังดูก่อนนะว่าทำไมจะต้องเป็น3หุ้นนี้นะเผื่อใครที่กำลังเล็ง3หุ้นนี้อยู่หรือใครที่อาจจะยังไม่ได้สนใจนะแล้วก็ฟังคลิปนี้อาจจะได้มุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับ3หุ้น นี้ด้วยนะครับเพราะว่า3หุ้นนี้เนี่ยผมยังแบ่งไม้เข้าอยู่นะยังไม่ได้เข้าหนักมากนะเข้าประมาณ 1% ของพอร์ตเท่านั้นเองนะครับและบางตัวเนี่ยก็ ยังลงต่อได้อีกนะแต่บางตัวก็บวกขึ้นมาได้บ้างเล็กน้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่จะเอามาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกๆคนนะได้รู้กันในคลิปนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่หุ้นตัวที่1กันก่อนเลยนะฮะสำหรับหุ้นตัวที่1ที่ผมเข้าลงทุนนะฮะตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับเข้าไปแล้วนะฮะ 1% ของพอร์ตก็คือหุ้น Tempus AI นั่นเองนะครับซึ่งตรงหน้าจอที่เพื่อนๆเห็นอยู่เลยนะครับ Tempus AI ก็หลายคนอาจจะรู้จักหุ้นนี้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ การ Summary Data นะฮะทางการแพทย์นะครับ ให้กับ โรงพยาบาลนะครับหน่วยงานทางด้าน Healthcare นะฮะ ซึ่งหุ้นตัวนี้เนี่ย Market Size ตอนนี้นะประมาณ 11 billion นะครับแล้วก็อันนี้เป็นภาพรวมรายได้การเติบโตนะฮะของหุ้นนี้ตั้งแต่เข้าตลาดมานะครับตั้งแต่ปี 2023 นะเนี่ยนะปี 2023 รายได้ตอนนั้นอยู่ประมาณ 0.53 billion นะมีสถิติให้ดูประมาณแค่ 3 ปีเท่านั้นเองนะครับเนี่ยก็ถือว่าเติบโตได้อยู่นะเป็นตัวเลข 2 หลักนะครับทำไมถึงจะต้องเป็นหุ้น Tempus AI นะ Tempus เนี่ยเป็นหุ้น AI นะการแพทย์ที่กำลังสร้าง Data Moat นะทุกคนผมมองว่านี่อาจจะเป็น Netflix ของวงการสุขภาพได้เลยนะอันนี้ผมมองส่วนตัวนะครับทำไมถึงมองอย่างนั้นนะ ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักหุ้นนี้คร่าวๆ recap กันอีกสักนิดหนึ่งนะคำว่า Tempus เนี่ยในภาษาละตินนะทุกคนแปลว่าเวลานะซึ่งเป็นความหมายที่ตรงที่สุดนะสำหรับ Tempus AI นะก็คือบริษัทเทคโนโลยีสุขภาพนะที่กำลังแข่งกับเวลาเพื่อรักษาชีวิตคนฮะด้วยการใช้ AI แล้วก็ Machine Learning นั่นเองนะทุกคน มายกระดับนะครับการรักษาให้มันแม่นยำนะมีความ precision มากขึ้นนะครับแม้ว่ารายได้หลักของ Tempus เนี่ยจะมาจากการรับตรวจทางด้านพันธุกรรมนะแต่ในสายตานักลงทุนนะฮะรวมถึงผมด้วยนะนี่คือบริษัท tech ที่ปลอมตัวมานะฮะเพราะทีเด็ดจริงๆของ Tempus เนี่ยคือคลังข้อมูลนะทุกคนหรือว่า Data นั่นเองนะครับระดับมหึมานะประวัติคนไข้กว่า 45 ล้านคนนะภาพถ่ายทางการแพทย์กว่า 8 ล้านรายการนะแล้วก็ข้อมูล DNA RNA อีกมหาศาลมากๆนะครับเป้าหมายของ Tempus เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่แลบตรวจเลือดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะแต่คือ AI Operating System นะที่ช่วยหมอตัดสินใจรักษาคนไข้ได้แบบแม่นยำนะลดการผิดพลาดนะครับแล้วก็ ทันท่วงทีในการรักษาคนนะซึ่งนะครับสามารถช่วยคนอเมริกาได้เกือบปีละ 400,000 คนนะจาก Data ของบริษัทนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูพื้นฐานหุ้นตัวนี้กันนิดนึงนะฮะทุกคนจาก Seeking Alpha นะราคาในตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 62 เหรียญนะฮะแล้วก็ 1 ปีที่ผ่านมาถือว่าขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะนะขึ้นมาประมาณ 82% นะจากราคานะ34นะปัจจุบันขึ้นมา 62 นะเกือบ 1 เด้งเข้าไปแล้วนะฮะแล้วก็ year to date นะก็บวกต่อนะประมาณ 5 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหุ้นตัวนี้นะฮะยังคงติดลบนะ EPS ติดลบยังคงขาดทุนอยู่นะ PE ยังคำนวณไม่ได้นะ Market Size 11 billion นะ Volume การเทรดก็ค่อนข้างเยอะนะ Rating จากนักวิเคราะห์ก็มองทั้ง Buy ทั้ง Hold นะ Valuation เนี่ยเริ่มแพงแล้วนะครับก่อนหน้านี้แพงกว่านี้นะราคาปรับตัวลดลงมาเนี่ยก็ถือว่าถูกมาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็อัตราการ growth อัตรา Profit อะไรพวกนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะฮะแล้วก็ถ้าทุกคนลองดูนะครับรายได้ไตรมาสล่าสุดนะ Q3 ปี 2025 นะโตระเบิดระเบ้อมากๆนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยประกาศรายได้นะทุกคน 334 นะครับ million นะโตขึ้นมา 84% เกือบๆ 85% นะฮะส่วนหนึ่งนะเพราะว่าไปซื้อกิจการมาด้วยนะครับธุรกิจเดิมก็เติบโตด้วยนะฮะแล้วก็ เงินสดในมือของบริษัทเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะฮะและ CEO ก็ยังมั่นใจด้วยนะฮะว่าจะเติบโตในระดับ 25% ในอีก 3 ปีข้างหน้านะฮะโมเดลธุรกิจเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโตดีนะทุกคนเพราะว่าจุดแข็งของ Tempus เนี่ย คือชุดตรวจพันธุกรรม genomic นะฮะแล้วก็ โดยเฉพาะนะโรคมะเร็งหรือว่า oncology นั่นเองนะครับยกตัวอย่างชุดตรวจของเขานะสามารถสแกนเนื้อเยื่อมะเร็งนะฮะเพื่อดูการกลายพันธุ์ของยีนได้นะช่วยให้หมอเนี่ยสามารถเลือกยาให้ถูกกับโรคนะได้ทันทีนะโดยที่ไม่ต้องเดาสุ่มนะครับและที่สำคัญนะฮะบริษัทเนี่ยยังคงได้Network Effect ด้วยนะทุกคนยิ่งมีคนตรวจเยอะนะ Tempus ยิ่งมีข้อมูลเยอะนะ AI ฉลาดนะหมอยิ่งอยากใช้นะนี่คือ loop ที่คู่แข่งตามทันได้ยากนะฮะแล้วก็ recap นะ earning history ของเขานะมีให้ดูไม่เยอะมากนะครับจะเห็นว่า EPS เนี่ยค่อยๆดีขึ้นนะทุกคนแล้วก็การเอาชนะไตรมาสก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะรายได้ก็ถือว่าเติบโตขึ้นนะครับอย่าง2ไตรมาสล่าสุดเนี่ยโตเป็นตัวเลขนะฮะเกือบ 90% นะครับถือว่าโตแรงมากนะสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะแม้ว่าการบริหารจัดการต้นทุนยังคง ขาดทุนอยู่นะแต่เชื่อว่าน่าจะดีขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ เผลอๆนะปี 2026 อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้บริษัทพลิกกลับมากำไรก็เป็นไปได้นะแต่อย่างช้าที่สุดเนาะก็น่าจะปี 2027 นะถ้าปี 2026 ยังคงขาดทุนต่อเนื่องนะครับและทำไมผมถึงบอกว่าหุ้นนี้นะฮะมันเหมือนกับ Netflix นะฮะหรือว่าเอาไปเปรียบกับ Netflix นะเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปตอน Netflix นะเพิ่งเริ่มทำสตรีมมิ่งใหม่ๆนะทุกคน Netflix เนี่ยยอมขาดทุนแล้วก็ลงทุนมหาศาลมากนะเพื่อสร้างฐานข้อมูลนะแล้วก็ Data นะที่ได้เปรียบคู่แข่งไม่มีใครสู้ได้นะ Tempus ตอนนี้ก็คล้ายๆกันเลยทุกคนนะก็คือรวบรวม Data นะฮะกำลังสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งนะฮะในยุคของการแพทย์นะที่กำลังถูก disrupt ด้วย AI นะฮะมูลค่าหุ้นในตอนนี้อาจจะดูแพงไปสักนิดนึงนะทุกคนแต่ก็นะฮะมีโอกาสในการเติบโตสูงมากๆนะเพราะว่าถ้าบริษัทมี Data ในมือแน่นมากพอนะลูกค้าที่ไหนนะก็ต้องมาพึ่งบริษัทนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่นะฮะขอฝากความเสี่ยงของหุ้นนี้ไว้สักนิดหนึ่งนะสำหรับหุ้น Tempus นะทุกคนความเสี่ยงที่ทุกคนอาจจะต้องรู้นะมูลค่าหุ้นในตอนนี้นะทุกคนแม้ว่าราคาเนี่ยจะลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะจากราคาหุ้นตอนนี้นะลงมาประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับแต่ราคาเนี่ยค่อนข้าง price in ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะราคาเนี่ยก็ปรับตัวลงนะ มาขนาดนี้นะแต่เชื่อว่าอาจจะลงต่อได้อีกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะทุกคนอาจจะต้องทำใจนะว่าบริษัทอาจจะต้องขาดทุนไปอีกสักระยะอย่างที่ผมเกริ่นไปนะแนวรับที่ใกล้ที่สุดนะสำหรับคนที่สนใจหุ้นตัวนี้เช่นกันกับผมนะเพราะว่าผมเข้าไปแล้วนะ ก็ประมาณ50เหรียญเลยนะแนวรับที่ใกล้ที่สุดนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับและความเสี่ยงที่อยากจะฝากไว้อีกนิดนึงนะก็คือบริษัทเนี่ยค่อนข้างพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่นะ จำนวนหลายเจ้านะแล้วก็โรงพยาบาลนะครับบริษัทยาใหญ่ๆอีกหลายแห่งนะถ้า มีการยกเลิกสัญญาหรือว่าเปลี่ยนใจอะไรพอเหล่านี้อาจจะส่งผลกระทบต่อรายได้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนาะอำนาจการตัดสินใจของบริษัทนี้เนี่ยอยู่ที่ CEO ค่อนข้างเยอะนะทุกคนทำให้ผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยแทบจะไม่มีสิทธิ์นะในการโหวตทิศทางของบริษัทในการดำเนินงานเลยนะครับอันนี้ฝากไว้นะฮะในสงครามของ Data ของ Healthcare นะเพราะว่า Tempus เนี่ยนำโด่งอยู่นะฮะในการเก็บ Data นะในงานวิจัยเหล่านี้นะครับแล้วก็ผมว่า Data เนี่ยน่าจะเป็นขุมทรัพย์นะครับที่ทำให้หลายๆบริษัทหรือว่าลูกค้าเนี่ยยอมจ่ายเพื่อซื้อ Data ของ Tempus เพื่อไปพัฒนายานั่นเองนะครับแล้วก็มองว่าบริษัทเนี่ยมีอนาคตที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่าถ้า Data เหล่านั้นมันขายได้จริงนะบริษัทยายักษ์ใหญ่เบอร์1เบอร์2ของตลาดนะหรือว่าบริษัทยาทั่วไปเอาไปใช้ได้เนี่ยนี่จะกลายเป็นโอ้โหตัวที่พลิกเกมนะอาจจะกลายเป็น Palantir สาขา2ก็อาจจะเป็นไปได้นะอันนี้คือมองในแง่ดีมากๆนะทุกคนแต่ถ้ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเติบโตได้อยู่นะครับ ก็ ค่อยๆดูกันไปทีละรายไตรมาสนะครับสำหรับผมนะฮะผมตัดสินใจนะเข้าไปแล้วนะแล้วก็จะทยอยเข้าต่อไปนะผมว่าใครอยากจะได้หุ้นที่เป็นหุ้น New S Curve ในวงการของการแพทย์นะฮะ และถ้าเชื่อว่า AI นะครับจะมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับ Tempus นะครับในการเก็บข้อมูลวินิจฉัยโรคต่างๆนะผมว่า จังหวะนี้แหละนะครับน่าจะเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับที่อาจจะต้องพิจารณาเข้าสะสมหุ้นอย่าง Tempus AI นะครับและนี่ก็เป็นหุ้นตัวแรกนะที่ผมเข้าไปนะสำหรับหุ้น Tempus นะครับ หุ้นตัวที่2นะก็คือหุ้น Sea นั่นเองนะหรือว่าหุ้น Shopee นะที่เรารู้จักกันนะครับ ก็ Sea Limited นะเป็นบริษัทนะครับจากสิงคโปร์นะทุกคนมูลค่า Market Size นะก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากนะประมาณ 77 billion นะใหญ่กว่า Tempus เมื่อกี้อีกนะครับราคาหุ้นนะก็100กว่าเหรียญนะครับให้ทุกคนดู recap ภาพ ก็จะเห็นว่านะฮะเนี่ยจาก 0.4 billion ปัจจุบันนะรายได้อยู่ที่ประมาณ 21 billion นะฮะแล้วก็ถ้าดูเป็นรายปีนะทุกคนก็รายได้เติบโตตลอดนะฮะแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ย growth ดีมากนะแต่ช่วงหลังเนี่ยอาจจะชะลอตัวนิดนึงนะเพราะว่าบริษัทเนี่ยอัดงบลงทุนค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะทำให้ราคามันร่วงด้วยนะครับณช่วงนี้นะเดี๋ยวค่อยไปดูกันในเชิงของราคาหุ้นแล้วกันนะฮะ นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับพื้นฐานนะครับลองดูหน่อยนะ1ปีที่ผ่านมานะบวกไปประมาณ 25% นะฮะ6เดือนที่ผ่านมานะร่วงไป 12% นะฮะ1เดือนที่ผ่านมาร่วงไปประมาณ 3.4% นะครับแล้วก็หุ้นตัวนี้ year to date นะก็บวกขึ้นมาได้ 3% กว่าๆนะ PE หุ้นตัวนี้นะครับก็อยู่ในระดับ 37% นะ forward PE นะครับ EPS เป็นบวกนะฮะ market size 77 billion นะ volume การเทรดค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ rating นะฮะมีเสียงแตกนะมีทั้ง buy strong buy แล้วก็ hold นะ valuation นะฮะเกรดดีเลยนะครับ growth ดีมาก profit ดีมาก momentum ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าทางนะเพราะว่าราคาหุ้นร่วงมาค่อนข้างเยอะนะครับ อะไรนะฮะทำให้หุ้นร่วงเยอะขนาดนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยค่อนข้างคาดหวังการเติบโตจากหุ้นนี้เนาะเนื่องจากว่าเป็นหุ้น e-commerce fintech นะครับที่ growth แรงมากของเอเชียบ้านเรานะแล้วก็งบออกมานะฮะก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะทุกคนรายได้รวมเนี่ยก็ยังโตในระดับเกือบๆ 40% นะครับซึ่งมันดีกว่าที่หลายๆคนคาดหวังไว้นะแต่ตลาดหวังสูงมากกว่านั้นนะครับแล้วก็บริษัทพลาดเป้า EPS นะครับนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ทำให้กำไรเนี่ยอาจจะดูน้อยนิดนึงนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยผิดหวังนะฮะแล้วก็ที่สำคัญบริษัทกำลังอัดงบลงทุนนะทางด้านของ Shopee อย่างมากนะก็เลยทำให้ตลาดค่อนข้างผิดหวังแล้วก็พากันเทขายออกมาเยอะมากเลยนะฮะ ให้ทุกคนดูนะครับอันนี้เป็นภาพนะ global e-commerce นะฮะ ไม่เชิง global e-commerce เป็น ในเชิงของe-commerce นะฮะในฝั่งเอเชียบ้านเรานะฮะ ก็เป็นเอเชียแปซิฟิกนะฮะทุกคนในหลากหลายตลาดนะก็เทียบให้ทุกคนได้เห็นนะก็มีไม่กี่เจ้านะฮะ ประเทศไทยนะฮะ Shopee ก็กินสัดส่วนเป็นอันดับ1นะอยู่ที่ 51% นะฮะเวียดนามก็ Shopee นะที่ 65% นะฮะฟิลิปปินส์นะครับก็ Shopee นะที่ 52% นะอินโดนีเซียนะก็ Shopee นะที่ 46% นะมาเลเซียก็ Shopee นะที่ 62% นะแล้วก็สิงคโปร์บ้านเกิดนะก็ 56% นะครับ ก็กิน Market Share นะค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะแต่นะเบอร์ 2 ที่ตามมาติดๆนะทุกคนลองสังเกตดูนะก็คือ TikTok นะกับ Lazada นะของ Alibaba นะ ก็เห็นว่าอันดับ 2 ก็เบียดขึ้นมานะแต่ก็ถือว่ายังทิ้งห่างจากอันดับ 1 เยอะพอสมควรนะแล้วก็ทุกคนลองสังเกตนะในเอเชียบ้านเราเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่เจ้าหรอกที่เราจะซื้อกันประจำเนาะไม่ว่าจะเป็น Shopee นะฮะ TikTok Lazada นะฮะนอกนั้นก็ประปรายนะครับให้ทุกคนดูนะฮะรายได้จาก e-commerce เนี่ยโตดีมากเลยนะทุกคนแล้วก็จำนวนออเดอร์ของ Shopee ที่ทำได้นะก็ทำ all time high ในทุกๆไตรมาสด้วยนะฮะและที่สำคัญนะบริษัทเนี่ยเก็บเงินได้เก่งขึ้นนะคนที่ซื้อนะครับก็ซื้อต่อเนื่องนะลูกค้าจงรักภักดีมากๆนะแสดงว่าลูกค้าติดแพลตฟอร์ม Shopee แล้วนะหนีไปซื้อแพลตฟอร์มอื่นได้ค่อนข้างยากนะมีความจงรักภักดีที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับสำหรับ Shopee นะแล้วก็ให้ทุกคนลองดูearning history ของเขานิดนึงนะสำหรับ Shopee นะทุกคนก็จะสังเกตว่า EPS เนี่ย ก็เป็นตัวเลขที่เติบโตขึ้นมาโดยตลอดเนาะไตรมาสล่าสุดเนี่ยแอบลดลงนิดนึงนะแล้วก็พลาดในเชิงของ EPS นะติดต่อกัน 4 ไตรมาสแล้วนะจึงทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างไม่พอใจนะ ในทำนองเดียวกันนะฮะ การเติบโตนะฮะก็ไม่ได้ร้อนแรงนะครับแต่ก็ยังเติบโตในระดับ 30% อยู่นะทุกคนรายได้ก็โตขึ้นฮะเกือบๆจะ6 billion แล้วนะต่อ 1 ไตรมาสนะทุกคนถือว่าโตแรงมากๆนะฮะแล้วก็ธุรกิจอื่นๆของ Shopee เป็นยังไงบ้างนะฮะนี่ e-commerce นะโตนะครับ e-commerce โตสวยนะครับนี่ segment revenue นะก็จะมีทั้งรายได้ทางฝั่งของ Digital Entertainment นะพวกเกมนะอะไรเหล่านั้นนะครับแล้วก็ Digital Financial นะก็คือพวกShopee Pay Later Fintech อะไรเหล่านั้นนะครับก็ถือว่าเติบโตขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะ รายได้ทางฝั่งของสีฟ้าเนี่ยเหมือนจะชะลอตัวลงนะทุกคนจากในอดีตแต่ก็ถือว่าโตขึ้นนะเมื่อเทียบกับ 2-3 ไตรมาสล่าสุดนะสีส้มนะครับก็เช่นเดียวกันนะถือว่าโตขึ้นนะ Fintech ของเขานะฮะนี่รายได้ e-commerce นะ gross order นะจำนวนออเดอร์ก็โตขึ้นเช่นเดียวกันนะ e-commerce นะเนี่ยรายได้ก็โตขึ้นนะครับเหมือนกันนะครับรายได้เป็นหน่วย billion นะฮะแล้วก็ Digital Entertainment Booking นะรายได้ทางฝั่งเกมนะต่างๆนะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สวยนะฮะแล้วก็ Digital Entertainment Metric นะก็สวยเช่นเดียวกันนะครับอาจจะไม่ได้ร้อนแรงมากนะแต่ก็ถือว่าอยู่ใน position ที่ค่อนข้างดีนะทุกคน ฟินเทคของ Shopee เนี่ยค่อนข้างโตสวยมากเลยนะทุกคน เป็นพระเอกนะที่มาช่วยกอบกู้นะในยามที่ e-commerce มัน drop ลงไปด้วยนะฮะ แล้วก็พวก gaming นะ Garena ต่างๆนะ ก็ โตขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะ เกม Free Fire เนี่ยยังคงแบกค่ายได้อยู่นะสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของ Shopee นะเป็นลูกค้าของ Free Fire เนี่ยก็ยังสบายใจได้อยู่นะกลยุทธ์ ของ Shopee นะทุกคนก็ยังคงเดินหน้าทำตลาด e-commerce เป็นหลักอยู่นะสำหรับบริษัทนี้นะเรามาดูราคาของ Shopee กันหน่อยนะหุ้น Sea นะ Sea Limited นะนี่นะ Sea Limited ลงมาค่อนข้างเยอะนะลงมาประมาณ จริงๆลงมาประมาณเกือบๆ 40% นะทุกคนแต่ก็ทะยานกลับมาแล้วนะตอนนี้นะก็เหลือ upside ประมาณ 32% นะถ้าจะขึ้นไป test high ตรงนี้นะซึ่งจริงๆผมเข้าตอน 120 นะเข้าไปแล้วนะตอนนั้นนะเข้าไป 120 ตอนนี้ก็บวกมา นิดนึงนะก็ถือว่าโอเคนะเข้าตามแนวรับ ถือว่าถูกจังหวะนะแต่ก็เสียดายที่เข้าน้อยไปหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรนะเรามีไม้2ไม้3สำรองอยู่นะถ้าขึ้นไปก็ไม่เสียดายนะเพราะว่ามีของแล้วนะแต่ถ้าลงมาก็พร้อมทยอยเติมต่อนะสำหรับหุ้น Shopee นะเป้าหมายราคานะทุกคนผมก็ยังคงมองที่ high เดิมนะที่ประมาณเกือบๆ200เหรียญนะฮะ ใช้วิธีการทยอยสะสมเอานะฮะทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะพระเอกนะฮะแห่งเอเชียบ้านเรานะทุกคนที่ growth ดีมากนะแล้วผมก็ตัดสินใจเข้าไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับหุ้น Shopee นะครับ หุ้นตัวที่3นะก็เป็น e-commerce เหมือนกันนะฮะแล้วก็ FinTech เหมือนกันฮะแต่เป็นฝั่งละตินอเมริกานะจากประเทศอาร์เจนตินานะทุกคน Market Size ตอนนี้100 billion แล้วนะก็คือหุ้น Mercado Libre นะฮะหรือว่าหุ้น Mili นั่นเองนะฮะ Mili เนี่ยจับตามองมานานมากแล้วนะแล้วก็เพิ่งจะได้จังหวะเข้าลงทุนนะรายได้นะฮะจากปี 2005 มาจนถึงปี 2025 นะทุกคน 20 ปีนะตั้งแต่เข้าตลาดมานะ รายได้ในตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 26 billion นะฮะต่อปีนะให้ทุกคนลองดูเป็นตัวเลขนะเป็นตัวเลขสีเขียวหมดเลยนะฮะจะสังเกตว่าบริษัทเนี่ยไม่มีปีไหนเลยนะที่การเติบโตติดลบเลยนะรายได้โตขึ้นตลอดนะทุกคนเนี่ยนะปี 2025 รายได้ทะลุ 26 billion เข้าไปแล้วนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่งบการเงินแข็งแกร่งแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะไม่ต้องคุยอะไรมากนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะราคาในตอนนี้นะฮะหลุด 2,000 เหรียญมาเรียบร้อยนะฮะอยู่ที่ประมาณ 1,973 เหรียญนะฮะ1ปีที่ผ่านมานะครับบวกมา 11% นะฮะ Year to date นะฮะลงต่อนะ 2% นะครับ 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยลบไป 20% นะ1เดือนที่ผ่านมานะครับลบไปประมาณ 5 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็หุ้นตัวนี้นะทุกคนเนี่ย52 week range นะลงมาค่อนข้างเยอะนะประมาณ 80% ได้แล้วนะฮะ PE นะครับอยู่ที่ระดับเกือบๆ50 เท่านะ EPS ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยมากนะ แล้วก็ volume การเทรดก็เยอะนะฮะ rating นักวิเคราะห์นะฮะเสียงแตกนะครับ valuation ดีนะครับ growth เกรด A นะฮะ profit เกรด A นะฮะ momentum C นะฮะสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ก็ valuation หุ้นตัวนี้เนี่ยผมว่าเริ่มสมเหตุสมผลมากแล้วนะฮะแม้ว่าหุ้นมิลลี่เนี่ยจะไม่ได้ถูกแบบลดกระหน่ำ Summer Sale นะแต่ราคาที่มันร่วงลงมาณตอนนี้เนี่ยทำให้ valuation เนี่ยอยู่ในจุดที่ผมโอเคผมรับได้แล้วนะตอนก่อนหน้านี้เนี่ยที่ 2,000 กว่าเหรียญเนี่ยผมมองว่าแพงเกินไปหน่อยนะฮะเมื่อเทียบกับโอกาสการเติบโตนะแต่ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มดึงดูดผมแล้วนะฮะแล้วก็ตลาดละตินเนี่ยเป็นตลาดที่โตดีมากๆนะฮะวัยรุ่นเนี่ยกำลังโตดีมากๆนะถ้าเปรียบละตินอเมริกานะครับก็อาจจะเหมือนตลาดที่เป็นตลาดเด็กวัยรุ่นนะฮะเพราะว่าตลาดมีอารมณ์แปรปรวนค่อนข้างสูงนะ1ก็คือความผันผวนจากเศรษฐกิจ ค่าเงินนะฮะแต่ก็ยังมีข้อดีก็คือมีแรงเหลือเฟือนะยังมีพื้นที่ที่ให้เติบโตได้อีกมหาศาลเนาะเพราะว่าตลาดละตินเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เยอะมากนะครับเมื่อเทียบกับตลาดยุโรปนะที่ค่อนข้างเริ่มตึงๆรวมถึงตลาดอเมริกาที่มันเริ่ม ตึงๆแล้วเหมือนกันนะเพราะว่ามีเจ้าตลาดประจำของเขาอยู่แล้วนะฮะแต่ในตลาดละตินเนี่ยมิลลิเป็นเบอร์หนึ่งนะครับที่ครองอยู่ก็เหมือนตลาดเอเชียนะที่ Shopee เราครองอยู่เช่นเดียวกันนะครับ เรามาดู earning history ของเขากันหน่อยนะ EPS นะทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่า EPS เนี่ย จากติดลบนะก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับแม้ว่าจะมีความผันผวนบ้างนะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสวยนะบริษัทเนี่ยพลาด EPS นะ2ไตรมาสติดนะจากการลงทุนที่หนักมากนะแล้วก็การเติบโตเนี่ยยังอยู่ในระดับ 30-40% นะฮะรายได้ก็โตขึ้น all time high ตลอดในทุกๆไตรมาสนะเรียกได้ว่างบการเงินเนี่ยเอาจริงๆผมไม่ห่วงเลยนะฮะสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนลองดูนะกราฟนี้นะฮะ จะเป็นการเติบโตของรายได้นะครับเทียบกับการเติบโตนะฮะเมื่อเทียบกับ ปีที่แล้วนะก็คือ year over year growth นะในขณะที่รายได้เนี่ยโตขึ้นนะครับ all time high ตลอดนะ แล้วก็การเติบโตเนี่ยแม้ว่าจะชะลอตัวลงกว่าในอดีตนะกว่าปี 2021 นะฮะปี 2022 ประมาณนี้แต่ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะแล้วก็โดยเฉลี่ยนะ27 ไตรมาสที่ผ่านมาโตมากกว่า 30% นะต่อไตรมาสนะทุกคนถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากนะสำหรับหุ้นนี้นะครับแล้วก็ ตลาดของ มิลลี่เนี่ยก็คือ1 e-commerce ใช่ไหมทุกคน2ก็คือพวก FinTech นะ3ก็คือในตลาดของโลจิสติกนะครับธุรกิจหลักที่เขาทำอยู่3ธุรกิจนะและถ้าถามว่ารายได้นะครับมาจากประเทศไหนมากที่สุดนะ อันดับที่1นะก็คือมาจากบราซิลนะทุกคนเนี่ยเป็นสัดส่วนที่มากที่สุดนะ สีฟ้าเนี่ยก็คือบราซิลนะสี ส้มนะฮะออกเหลืองๆเนี่ยก็คือเม็กซิโกนะมาเป็นอันดับที่2นะอันดับที่3ก็คืออาร์เจนตินานะฮะมาเป็นอันดับที่3นะแล้วก็แถบประเทศอื่นๆนะฮะก็คือสีม่วงนะฮะการเติบโตเฉลี่ยนะฮะ ก็เนี่ยอยู่ในระดับโอ้โหเลย 40% นะทุกคนเนี่ย47 67 51 51ถือว่าโตแรงมากเลยนะครับนะฮะเรามาดูราคาหุ้นของหุ้นตัวนี้กันนิดนึงนะสำหรับหุ้นมิลลินะฮะ ทำไมผมถึงตัดสินใจเข้านะเนี่ยราคามันลงมาหนักมากจริงนะทุกคนจากไฮตรงนี้มาจนถึงราคาปัจจุบันนะ ลงมาประมาณ 23% นะฮะก็ถือว่าอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับ2หุ้นก่อนหน้านะแต่ก็ถือว่าลงมาแล้วนะครับให้ผมได้พิจารณาผมทันเข้าประมาณที่ประมาณ 2,000 เหรียญมั้งนะฮะแต่ก็ยังเข้าน้อยอยู่นะยังถือโอกาสสะสมได้อยู่ถ้าราคามันรูดลงมาอีกนะฮะแนวรับที่ใกล้ที่สุดรอที่ประมาณ 1,900 นะฮะ 1,900 ต้นๆก็ได้นะ 1,900 นิดๆนะฮะไม้แรกนะครับและไม้2ก็รอที่ประมาณ 1,700 นะสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ฝากความเสี่ยงไว้นิดนึงเนาะเนื่องจากว่า หุ้นนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่เป็นเบอร์1นะฮะในตลาดละตินฮะแต่คู่แข่งก็รุกคืบเข้ามาแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นทีมูจากจีนนะครับ Shopee นะฮะจาก เอเชียบ้านเรานะก็มารุกตลาดละตินแล้วด้วยนะครับแล้วก็ชีอินนะครับก็รุกเข้ามาในบราซิลแล้วด้วยนะอย่างทีมูเนี่ยมีรายได้ในละตินพุ่งนะฮะถึง 143% นะครับ Shopee เนี่ยเป็นเบอร์2ในบราซิลแล้วนะฮะแล้วก็ชีอินเนี่ยมีรายได้หลักนะฮะในบราซิลเนี่ยกว่า 54% แล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ แต่มิลลิก็ยังเป็นเบอร์1อยู่นะฮะแต่ก็ประมาทคู่แข่งไม่ได้เหมือนกันอันนี้เป็นความเสี่ยงนะที่ฝากไว้นะครับ ก็เป็น3หุ้นนะฮะที่ผมนำมาฝากทุกๆคนนะครับ ชอบกันหรือเปล่านะหรือว่ามองเห็นทิศทางคล้ายๆกันกับผมไหมนะลองแสดงความคิดเห็นมาหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีหุ้นไหนอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะคอยทำคลิปเพิ่มเติมให้นะอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะฮะรวมถึงอยากให้รีวิวหุ้นอะไรหุ้นรายตัวนะฮะแนะนำมากันได้นะครับและเจอกันนะครับในคลิปถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ